สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆคน ทักทายเช้าวันจันทร์ ที่แปดธันวาครับเพื่อนๆเวลาเดินทางไปทำงานแล้วครับ ตื่นมายามมื้อเช้าพี่น้อง เหยียบบ้านกลางเมือง ส่งกำลังใจให้กับ ปีหารไทยเฮานะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้ว นำกันอีกแล้วครับพี่น้อง เช้ามื้อนำกันแต่เมื่อวานล่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่เต็มร้อยปานใดนะมื้อนี้เต็มสูบ รบกันเรียบร้อย รีบรบรีบให้มันจบๆไปเลยพี่น้องเนาะ คาราคาซังนะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่หาญไทยเรา รอบนี้คาดว่าน่าจะ น่าจะหนักหนักกว่ารอบที่แล้วอยู่ ผมคิดว่านะ คนหาอยู่หากินก็ บ่เป็นอันบ่เป็นอันหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ พะวงหน้าพะวงหลังประมาณนี้ครับพ่อค้าแม่ค้า ของชาวบ้านทั้งสองฝั่งเลยโดยเฉพาะฝั่งไทยเราพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้เมื่อมันเกิดแล้วเราก็ได้แก้ไขกำลังใจละเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ชายแดนนำเนาะพี่น้อง แดดส่องหน้าโอ้ย แดดสองโมงครึ่งพี่น้องสองโมงสี่สิบห้าเด้ครับ ยังอีกสิบนาทีก็สิ สามโมงเช้าแล้ว หางานส่งในระบบก่อนพี่น้อง ไม่ได้ลง คลิปยาว วิดีโอยาวมาหลายมื้อแล้วครับ บ่แม่น สิพออาทิตย์แล้วบ่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังรอพิณคือเก่าครับพี่น้อง บ่าวกวาง วันนี้วันที่แปดเนาะ รอพิณจักสี่เที่ยพู้นล่ะโพสต์จัก ถ้ายังบ่มาฮอดก็ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่อะเนาะ ออกไปสี่ครั้ง ถ้ายังบ่มาก็ยังสิ ยืนยันด้วยบัตรประชาชน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆมาสนับสนุนรับพี่น้องเฮ้าพี่น้องเนาะชาวยูทูบเบอร์เรา ฉันสนับสนุนเธอเธอสนับสนุนฉันประมาณนี้นะครับพี่น้อง บางครั้งถ้าเกิดว่าเนื้อหาของเราบ่ปังนะพี่น้องเนาะเกิดจากเนื้อหาหลักๆก็เป็นขึ้นอยู่กับเนื้อหานั่นแหละคลิปที่ปังว่าปังประมาณนี้นะครับเอาสวัสดีพี่น้องมันจะยาวโพดมากกว่างอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับผมพอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็บ่าวกวางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ